สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หนิง KarmicKensho ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขสมหวังทุกประการตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ท้ายปีนะคะ เรื่องของภาพรวมชาวพฤษภนะคะ อาจจะมีเรื่องของเอ่อความเครียดอยู่บ้างนะคะ เรื่องกระทันหันปุ๊บปั๊บต่างๆนะคะ บางคนแผนไม่เป็นไปตามที่วางไว้นะคะ อาจจะมีเรื่องให้ล้มเลิกนะคะ เรื่องที่คิดว่าพลาดไปแล้วก็อาจจะได้กลับมาทำนะคะ คือเป็นเรื่องของความไม่แน่นอนนะคะ ในสัปดาห์นี้ ภาพรวมนะคะ ใครที่ทำงานด้านวัสดุก่อสร้างหรือว่าสถาปนิกนะคะ ผู้รับเหมาต่างๆ อันนี้อาจจะมีข่าวในเรื่องของการงาน การรับเหมาเข้ามาเพิ่มนะคะ อาชีพฟรีแลนซ์เกี่ยวกับด้านของเอ่อสถาปนิกการออกแบบต่างๆเนี่ย ก็จะไปได้ดีในสัปดาห์นี้นะคะ ก็อาจจะได้มีคนเข้ามาติดต่อมากขึ้นนะคะ ได้มีโอกาสแนะนำตัวมากขึ้น ส่วนชาวพฤษภที่เอ่อ งานน่าเบื่อมานานนะคะ บางคนอาจจะตัดสินใจลาออก หรือว่ามีเกณฑ์ได้หยุดล้มเลิกยุบกิจการนั้นไปในช่วงปลายปีนะคะ พร้อมรับ ปีใหม่นะคะ ด้วยเรื่องใหม่ๆนะคะ อาจจะมีการวางแผนย้ายที่ทำงาน หรือว่าเปลี่ยน สินค้าตัวใหม่ที่จะจำหน่ายนะคะ หรือว่าจะลองทำฟรีแลนซ์จ็อบอื่นๆเพิ่มเติมดูนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวพฤษภต้องประคองในเรื่องของอารมณ์นะคะ ให้มีความสมดุลนะคะ อย่าเครียดมากไปนะคะ เรื่องของสุขภาพระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการเดินทางนะคะ หรือสุขภาพกระทันหันแบบไม่คาดคิดอย่างเช่นปวดไส้ติ่งอักเสบขึ้นมานะคะ หรือว่าเดินทางแล้วรถเสียต้องซ่อมแซมต้องดูให้ดีนะคะ เรื่องของการเงินก็ต้องประหยัดนะคะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ในช่วงท้ายปีนี้มากนะคะ เรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะคะ สัปดาห์นี้ ส่วนคู่ ที่มีปัญหาทะเลาะขัดแย้งกันมานานบางคู่อาจจะต้องมีการแยกกันชั่วคราวเพื่อแก้เคล็ดนะคะ หรือว่าใครที่อยากเลิกอยากจบกันก็สามารถจบกันด้วยดีในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ